มึงผลักทำไมเล่าเออ เออ คือ เออ นี่ขวดอะไรวะ ขว้างไหม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้ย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  เฮ้ย น่าสนไว้ขว้างอีกขวดหนึ่งแล้วกัน นี่ไง เออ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 อ้าวหรือจะไฟ นั่นสไตล์เรียบง่ายเต้นได้หรือไม่เชิญเข้ามาเลยวิช เออ ต่อไปขวดอะไรดีวะ
ว่านี่ดีกว่านะ
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วท่าเนี้ยล่ะเต้นได้ไหม อืมอืมชิบหายแล้วเต้นได้ด้วย นี่คือท่าแปดบิตนะครับ ท่านี้แหละเรียกว่าท่าดิสโก้ อ้าวออกมาเต้น อ้าวออกมาเต้น ออกมาเต้น อ้าวออกมาเต้น โอ้ย เฮ้ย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 
สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับเพียวเกมเมอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟมาเล่นเซิร์ฟอีกนะครับ เดี๋ยวผมผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นานเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาดูก่อนมีอะไรเล่นบ้างนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเล่นเลยก็ได้นะครับแป๊บนึง ไปดูกันก่อนเลย น่าจะมีแต่ พี วี พี ครับ เดี๋ยวไป พี วี พี กับคนอื่นก่อน เอาเข้าไปกันแล้ว แป๊บนึงพิมพ์บอกเขาก่อน เฮ้ยกดปิด กดปิดอีกแล้ว ครับเดี๋ยวผม ดูก่อนนะครับว่ามีคนจะมาเล่นไหมนะครับ สามารถขนได้ ใช้ สามารถ การอ่านแล้ว รีอ่านทำไม สร้างห้องทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาไปแก้คน บักหรือ ความสามารถของ พี พี สามารถ ขนได้ สามารถ ขนได้ไป อะไร อะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ อะไรขนขนอะไรไม่รู้ ไม่รู้มันจะเขียนทำไมด้วย วี พี ราคาห้าสิบ บาท หรือบางคนก็เรียกว่าทูนะครับ มีความสามารถ ใช้ได้ สามารถ ที พี ด้วย ติดต่อ ซื้อได้ เอส ใหญ่ ขายยศ เซิร์ฟ รับขายแล้ว ตัว ตัวแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด รับ เอ ไอ เอส เท่านั้น อ๋อประกาศ เอ ไอ เอส เจอแล้ว เจอแล้ว อย่าแซงผมเลย เนี่ยได้แล้ว เฮ้ย กดผิด โชว์เลยหนึ่งคน เริ่มมาหนึ่งคนโชว์เลย ดูเขาจะไม่ค่อยเก่งนะครับ ดูท่าทีแล้ว หนีอย่างเดียว เขายังตีผมไม่โดนเลย โอ้ยโดนแล้วหนึ่งทีโอ้ยสองที สามทีสี่ทีโอ้ยแพ้เขาแน่ เออ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับค้างค้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้แปลกๆครับเซิร์ฟ พี พี ที่ผม ชอบเล่นนะครับ เขาไม่ได้เปิดเซิร์ฟให้เล่นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆ ไม่เป็นไร ผมใช้ทำเนี้ยแล้วมันกดป้ายไม่ค่อยได้ครับ ไปอ่าคนนี้มาแล้ว เลือดแค่ยังสิบสอง เฮ้ยช่างไหน ทำไมเลือด ตึนเหลือสิบสองไง เขาคงจะ ต่อสู้มากับคนอื่นแล้วทีนี้เขาก็ซับสปาวหนีออกมานะครับ ไปเจอคนไฟแล้วคนเดิมอีก สู้เท่นะจริงเจอแล้ว ใช้ skin มุมสองดีกว่านะครับ เอ้ยทำไมแปลกๆแพ้แน่นอน เฮ้ย ทำไมผมวันนี้มาแย่จัง เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ หยุดกับได้เข้าต่อสู้อีกนะครับ ตอนนี้ก็ได้สู้กับคนเดิมอีกแล้วนะครับ แป๊บนึงขอหนีก่อนมันค้างอยู่นะครับ ให้ผมหนีได้ก่อนนะครับ เฮ้ย อ๋อ อยู่ดีเห็นเขาวาบนะ อะไรกันละเฮ้ย เฮ้ย ทำไมผมต้องมาสู้กับคนนี้ด้วยแต่ถ้าเขาน่าจะเป็นแอดมินมากกว่านะครับ คำผมเห็นแล้ว ไม่ได้เมื่อไหร่ที่ผมตีเขาครับเลือดเขาจะไม่ค่อยลด เฮ้ยเหลือสี่แล้ว ชนะเลย ชนะเฮ้ย เย้ได้สิบบาทนะครับ รู้ได้มันทำไม ชนะแล้ว ด่านนี้ก็ไม่ได้สร้างบ้านอะไรนะครับแต่เขาไม่รู้ให้มาทำไมนะครับสิบบาทเฮ้ยจะได้สู้กับคุณไหมไหม เย้ได้สู้กับคุณใหม่อีกแล้ว มาดูนะครับ เขายังไม่ได้เอาดาบออกมาเลยติดกูเลยครับ เล่นต้องเล่นเปิดก่อนนะครับจะได้ดีกว่า เพราะเปิดก่อนจะได้ ทำ damage ได้โอ้โหไม่ได้ สิบแล้ว เด็ดเขาเหลือสิบเอ็ดโอ้ย เลือดมันจะรีโอ้โหอืม ไม่โดนอีกสิบสามแล้วครับเลือดเขา เฮ้ยรู้สึกเขาจะบั๊กไหมครับ ทำไมผมตีเขาไม่โดนอ๋อโดนละ โดนแล้ว น่าจะชนะอีกครับ ถ้าผมไม่แพ้เขานะครับแพ้ละ ไม่เป็นไรโชคไม่ค่อยดีเลยวันนี้ เดี๋ยวตัดเอ้ยไม่ต้องตัดดีกว่า มา skin ตอนเข้านะครับผมจะปรับเป็นหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับ เพราะ อ่าผมหามันไม่ค่อยได้นะครับไม่รู้เรียกว่าไงละ โฟสอะไรไม่รู้ เรียสปาว อะไรเนี่ย ของ พี วี พี เขาไหมอ่ะ เฮ้ย วี ไอ พี ไม่ พี วี พี ทำไมเขาไม่เห็นนู้นเลย โปรโมทเซิร์ฟ ตนได้อี ไม่เคยเห็นมีใครมี พี วี พี เลย เซิร์ฟนู้นที่ผมมีดาบเพชรนะครับ มัน พี วี พี สนุกอยู่ครับแต่มันมีคน เกรียนนะครับก็อัพดาบมาตีทีอ่ะยี่สิบพอดีเลยครับเอ้ยสามสิบสี่สิบอะครับ ที่ผมนัดจะตายเลยครับพอผมกดเข้าไปถึงก็ทำเกรียนแบบนั้นครับ เขายืนตีที่ spawn ครับค้างแบบนั้นแหละ แล้วทีนี้ก็มีคนกดเข้า spawn นัดเดียวโดนตีนั้นแล้วเขาก็ได้เงินอะไรนี่ ห้ามขอ โอ พี ห้ามขอยศ ห้ามด่ากันและห้ามโปรโมทเซิร์ฟ นอกจากเซิร์ฟนี้ ไม่ ไม่ ตาม อะไรไม่ตามเลย แต่มัน เฮ้ยทำไมไม่มีใครกด พี พี เลย ต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยๆรู้สึกคนนี้จะทับสปาวอีกนะครับเลือดเหลือแปดนะครับ แต่ก็ไม่รีเลือดเลยรีเลือดไม่ได้ไม่ไม่รีเลือด <laughs> รีเลือดไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ได้ ไม่มีหลอดอาหารครับเขาต้องมา ฟรีพีครับ แล้วหลอดมันจะเต็มครับ หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เล่นเจ็ด รับยี่สิบนะครับตอนนี้เล่นเจ็ดคนรับยี่สิบ ความบั๊กก็ไม่มากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยตัดไปตอนนี้ได้เล่นอีกเลยนะครับ ได้แล้วครับ ได้ประลองกับอีกคนนึงแล้วตอนนี้ครับ ค้างอยู่ครับเดี๋ยวขอวิ่งหนีก่อน ค้างไม่ต้องวิ่งหนีครับ ถ้าคุณไม่อยากแพ้ครับ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยว ผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมไปอยู่ยอดวิวนะครับ ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ผมอาจจะเป็นมือใหม่นะครับ สักวันเดี๋ยวก็ได้ เองครับ เลือดเหลือแปดทำไมมันพันนี้ เลือดมันเหลือแปดนี่ โอ้โห เดี๋ยวผมขอ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปตัดต่ออีกครับ เดี๋ยวก็เจออีกนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะคลิปนะครับ